สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องยูค Clip Arm กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับแมตช์สุดมันที่ครับที่เจอกับคุณตังในไลฟ์สตรีมนะครับผมซึ่งผมได้เอาภาพจากการไลฟ์สตรีมสดมาให้ดูกันเลยนะครับว่ารีแอคชั่นและการเล่นของผมจะสนุกขนาดไหนนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับไปลุยกันเลยครับผม let's go โค้ตสมิธนะครับผม4 3 2 1นะครับ แผ่นี้เลยเล่นออฟเปนซีฟนะเล่นเกมลุกเลยหูแมวของเมียหรือเปล่าไม่ใช่หูแมวนะหูคิตตี้นะของเมียนี่เลยครับผมเฮ้ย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 าอกแล้วเสาเสา เต้นครับขอเต้นครับอ้ยอย,อยขอบคุณครับอยู่จังหวัดอะไรคะปวดขาแล้วทุกคนนี่ตอนตีนต่นแล้วกูเอะกูแตกเใ้รตำรวจเฮ้ยอย่าแจ้งเลยครับผม โนเนเด็นมาอยากเห็นอะไรจัเต้นเดี๋ยวผมแอดคุณตังก่อนนะครับคุณตังอย่าเพิ่งไปไหนนะเฮ้ยทำไมเหนื่อยวะ,วยะไปอกีกแล้วเหรอไอพอกให้ผมแอดใหดีคุณตังก่อน,น,อนแดงหรเขียวไอแดงมันเป็นนักสู้ที่ดูขล่องแคล่วปัดเปียวไอเขียวมันเป็นนักซิ่งเฮ้ยมาไงวะ แรงพันห้าวะเฮ้ยมาดิครับมาดิครับเจอคุณตังไปเลย8นาทีนะครับผมไปเต้นที่ไหนอย่าไปคนเดียวนะครับเฮ้ยพี่รู้อยู่นะครับก็หน้าตาพี่ก็รอดตีนอยู่นะนี่ผมจะอัดคลิปไปลง YouTube ด้วยนะครับ u b e youtube ผมก็มีช่องใน YouTube ด้วยนะครับใครที่ไม่เคยติดตามผมก็อย่าลืม ไปติดตามช่อง You Clip Up ใน YouTube ด้วยนะครับ YouTube YouTube มาผมขอตั้งใจเล่นหน่อยนะเพื่อจะเป็นการไม่อับอายต่อการสตรีมนะครับผมอย่าเพิ่งโดนเนตมานะใครส่งดาวมานะผมมุกขึ้นเต้นอีกดนจยิงอีกไหครับหยุดครับเข้ากลางมาเดครับ เกมลับค่อนข้างน่ากลัวนะโอ <Dieses> ้มึงโฆษณาตอนกูเล่นเกมเนี่ยฟิลหายเลยเนี่ยนิดนึงเนับโอ้โมาละปืนที่แตกขอซื้อโบต่อ5 0 0 0พันห้าครับอย,อย่าให้อายเขานะฮ้ยพี่พี่ติ๊บผมก็ไม่ไอายเขาหรอกยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจังหวะนี้เปิดกินเลยผมอะเรียบร้อยเข้าหัวนนเน้นๆลุมไมนเก้โอ้ ดูเมฆเก่งทีนึงโอ้ชนเสาโอ้โหอะไรครับเนี่ยบีบีแล้วได้ไหมเนี่ยเอาแล้วโดนจังหวะสวนกลับนะครับจังหวะเก่งของเขาเลยครับจังหวะสวนกลับของพี่ตังนะครับเท่าที่ผมดู BCL มานะครับสวยไคโดเน็ตเนี่ยไคโดเน็ตปะเต้นไปเต้นไปพุ๋วอ้าวจังหวัดอะไรคะ อาชิปแผ่นใหม่ครับอาชิปแผ่นใหม่ครับเฮ้ยเอ้ยหลุดมาจาังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยครับผมกระสดุดกระดุดกะดุดกะดุด,ด,ดโอ้ใครก็โดนเนตมาตอนกูเล่นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสะดุดละ่ะสะดุดนะไม่เอาจี้ลื่นๆจี้ครับจังหวะนี้เราสวนกับทิ้งไปบางบอลเข้ากลางมาบี้ละ เอาเล็ตลงมาลูกยิงยิงได้เอ้ยขอแค่นี้พอวันนี้เอาแค่นี้พอเหนื่อยวะเหนื่อยกูเหนื่อยจังวะ มาเอามั้ยอยากส่งดาวมาเด้อเอาจังหวะนี้ส่วนกลับครับอุ้ยโหโดับบเิลทัดนิดเดียวครับแฮมบอเรสยังไงครับโอเว่นจะพลิกจังหวะน,น,นี้น่าจะพลิกน่าจะพลิกแล้วส่งมาโอ,าอา้หลังกับแท็กโต๊ะแชลส์ลสับรุ่นเลยครับแชลสสับรุ่น วันพัสวันพัสดแปดครับวันพัสด์เนี่ะวันพัสด์โโดนยิงแล้วโู้ตอนเลนยิงก็สวยเลยครับผมของจริงจริงของจริงจริงคนนี้เจะค่อยต่อบอลไหมครับตกกางมาตอดเลนวิ่งแล้วโอ้ยล้ำหน้าปะเนี่ยโอ้ยล้ำหน้าว่ะล้ำหน้าเฉย แพ็กอะไรมาวันจันทร์ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารเรื่องแพ็กนักเตะเลยนะครับเล่นอย่างเดียวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆุ้ยเกือบโดนครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสวัสดีครับมาใหม่สวัสดีครับผมใครที่งทำใหม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะผมแชร์นะครับผม กรบขอบพระคุณแทบงามดากเลยนะครับผมมันจะไม่เป็นไรไงวันนีพลิกมาสวยอยู่ได้อยู่ครับอเลสอเลสกระดกมาตั้งถึงแล้วแต่วันนี้ซุยครับซุยเกินครับดวงนี้ไปครับ,เ,รบขเข้ากลางมาโอเวนอเลสสวยครับวังนี้ขึ้นไาเข้ากลางไปมเข้ากลางไหมออกข้างไา ต่อเลสต่อเลสลุดไปขึ้นไหมโอเคคับเดอลาดลุ้มไมนเก้เข้าซ้ายฮู้วนิดเดียวนิดเดียวจังหวะนักกีน้นิดเดียวได้อยู่ได,ด้ยดดยอยู่ได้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 ลุ้มอนึ่งแกฮู้ ตั้งใช้แผน refusing? อะไรครับเดี๋ยวดูให้ครึ่งหลังนะเดี๋ยวดูให้ตอนตอนหมดครึ่งแรกนะครับนี่โคตรฟุ๊บโคตรฟุ๊บมาตั้งวันนี้ซี่เฮ้ยเฮ้ยต่อเลสเอ้ยโอเว่นเขาไปแล้วโอเว่นเขามีนำเฮ้ยปั pues okay! ่นตั้งว uh, ันนี้อุ๊ยเสียวตูดเสียวตูดปั่นคนอะไรโหดเกินเบอร์แหมก็ชมเกินเนอะเป็นตูดซะงั้นแล้วกู ไม่เหน็บเพาเ,เ,เล่นเกมมันรู้เล่นเนี่ยเพราะอะไร <c oughs> <c oughs> ก็รู้ๆกันอยู่ครับคนเต็มการาฟเต็มกราฟนะครับถือจอังหวะนี้ลั่นไปลั่นไปไกลเลยถ <c oughs> ึงต่อเลสสวยคร <c oughs> ับจังหวะนี้ตะบอลได้เราเทียมสวนกลับด้วยเราไปโดนครับ <c oughs> นิดเดียวนิดเดียว ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเกมเกมสวนกลับเนี่ยผมศึกษามาจากพี่ตังโดยโดยเฉพาะเลยนะผมดูคลิปที่เขาเล่นใน BCL นะครับผมศึกษามาจากแกเลยนะผมก็เอามาเอามาเล่นกับแกนี่แหละ <c oughs> สิทธิ์ล้างคูสิทธิ์ล้างคูนี้ขอล้างคูหนะ่อยสิทธิ์ล้างคูครับผม <c oughs> เฮ้ยสวยอเอากลางมาเอามา โอ้ยเราเล่นใจร้อนจริงเลยโอเว่นโอเว่นตองเล็ดคีมันโอ้โหจังหวะน,นี้ตายครับจังหวะนี้รู้ทั้งรู้นะว่าเขาจะไปไปล่อยเขาไปเฉยนครับผมอยากให้เล่นกับพี่เอ็มกับพี่ชายครับเราต้องเราต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะได้เจอแกเมื่อไหร่นะครับจะได้เล่นกับแกเมื่อไหร่จังหวะนี้ผมรู้ทั้งรู้เลยนะว่าเขาจะพลิกและจ่ายให้กับโอเว่นนะ ผมก็ยังบีบอ่ะคิดดูดิโดนเต็มๆเลยจังหวะนี้พลาดพลาดพลาดจัดพลาดจัดเอาผมโโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกครับโอ้สองวินิจสองครับผมก็เต็มที่แล้วครับผมครึ่งแรกนะขอสู้ได้อยู่ขอสู้ได้อยู่ทุกคนอันนี้เพื่อเข้าขมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้เขาใช้ก็เป็นหน้าคู่เหมือนกันนะตรงคู่หน้าเขาติดกันมากเลยผมไม่รู้นะครับว่าเขาใช้แผนอะไรต้องไปถามไอ้จีนึงเดี๋ยวยังไงเขาเล่นกับผมเสร็จให้เขามาบอกในคอมเมนต์แล้วกันว่าเขาใช้แผนอะไรนะครับคุณตังนะครับผมเราเล่นกับคุณตังค์ีสัตในร่างคนนะครับหรือว่าตังค์เคฟซีนะครับผมผมขอชุดจูงใจครับฮเฮ้ยมาเล่นมุกได้ไงวะเฮ้ยผมจะปล่อยมูเซล่าลงมาผมจะให้มูเซล่าผมโชว์ของครับ งานนี้มูเซล่าผมแบบเฉิดฉายถ้าพี่ทาปากแดงนะชนะแน่แต่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส,สู้มาแน่แน่ครึ่งหลังอาจารย์ตังเฮ้ยไม่เชียร์ผมเลยเหรอลูมานิเก้ลูมานิเกลยืนหน้าลุกมาเฮ้ยถึงเมสซี่ว่ะโอ้เป็นไง้โหใจหายครับแต่ว่าลูกเปิดมุมก็น่ากลัวซันต้ายีเป็นไงเพื่อนไม่เจอกันนานเลยผมไม่ได้กลับไม่ไกลับไปเที่ยวบ้านเลยเฮ้ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย ไงเพื่อนไงเพื่อน,ไ,อนไม่เจอกันนานเลยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกข้างไปครับเราเกมยังเป็นของเขาอยู่นะครับเมสซี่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 วิ่งเฟคช็อตเมสซี่ถ้าเข้าไปปั่นนี่ก็น่ากลัวอยู่นะโอ้สกอร์อยู่ไม่สายวิ่งเสียวไส้นะเดี๋ยวพี่ครับเลยอ่ะที่คาดผมช้าเจ้าของที่คาดผมมาว่ะทุกคน ของที่คัดผมมาแอตต้าต้องชนะแล้าแหละงานนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับเราจะทำตามสัญญาครับเซฟเซฟไม่ไม่ไม่รับว่าพอแล้วแบ็คมได้โยนเข้อใหม่ลูกชอลูกชอกรไปก่อนครับซิล่าไม่ผูกใจเราไม่ผ่านเซฟ โอ้ยมิซึระล,ล้ำล้ำโอ้ล้ำหน้าว่ะกะว่าล้ำรู้ว่าล้ำก็ยังส่งอยู่เต้นให้ดูหน่อยเล่นอยู่โดเนตมาส่งดาวมาแต่เต้นให้ดูครับผมส่งดาวมาเต้นให้ดูดบอนได้ครับเล่นสัน้นเลยลุชชอน่าจะขึ้นไปทางลุชชอยครั้งหนึง่งสองตัดบอลได้ครับเมืวางงนนี้โอ้ยส่งบอลช้าหนุนเวลา bên Wonju mà to lết lụt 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 to lết wing wing luôn wing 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 ยิงแบบนี้หลอดแดงเลยอะ่ะยิงเมื่อกี้เนี่ยโดนหลอดแดงเลยอะ่ะวิลาสวยครับครับจังหวะนี้สวนกลับแล้วเกตัดฝากไว้ก่อนโอ้โหจ่ายภาพเลยจ่ายภาพเลยจ่ายภาพจริงๆเลในลออง ลุมเมนเก้ได้ได้ได้อ่าึืงดักตรงกลางเลยหรอดังตังนี่เขาเล่นบอลดักดถึงบอลถ้าถึงบอลก่อนน่าจะพิงได้มาแล้วเอาแล้ไปส่งบอลให้เขาอุ้ยโดนแล้ววันนี้บอลทูมาแล้วบอลทูมาแล้วอุหลุดมาสวยเขากางไหมเวลา ลุ้มนี่เก๋โหไม่ได้ว่ะตึงๆจัดๆเลยนะครับทุกคนโอ้ไหลลื่นไหลลื่นเกมลุกไหลลื่นต้องหยุดแล้วจังหวะเนี้ยต้องหยุดบ้างแล้วอุ้ยวุ้ยวุ้ยเดวิลโล่เดวิลโล่รูปไปแล้วสวยอุ้ยเดวี่เอกเลยอย่างนี้เจลาแบ็คแฮม ลุงมินเก้โอ้ไม่ถึงว่ะแล้วเขาต่อบอลมาเรื่อยๆนะพี่ตังเกียร์ะสวยขึ้นหลังไว้ก่อนชัวเอาชัวรออกข้างเลยออกข้างเลยโอ้โหจ่ายบอลอู้ตายเลยจ่ายบอลอย่างงี้อู้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไม่ลุงมินแก้ดูนิ่งเดียววับเฉียวนะเมื่อกี้นี้ แอดชื่ออะไรครับผมชื่อต้านะครับโอ้ยเสียวเสียวก็ตึงนะครับตอนนี้เสมอกับคุณตังอยู่นะครับหนึ่งหนึ่งได้สองสองหนึ่งหนึ่งตรงไหนวะเนี่ยมีหลอนตะกอนแล้วดัดดังไหมตายไ้ยโอ้โหพี่เขาดัดอยู่อ่ะเดนอ่ะเด็กตุล้อ นี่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 ลุดไปลุดไปประตูเขาเซฟเลยครับแผนไหนอยู่ครับผมอายุ22นะครับใช้แผนสมิธครับผม้ยกดข้ามเสยกดผิดวะผมอยากหนึ่งกับพี่ครับอยากหลออเหมือนแอดต้องทำยังไงครับเฮ้ยไอ้นี่มันพูดดีอยากหลออเหมือนแอดต้องทำยังไงแอดก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดมามันก็หน้าตาดีอยู่แล้วเฮ้ยทาชิมิ โดนเลยโดนเลยโดนเลยลูกนี้ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าฮาคิมิจะยิงนะผมไม่คิดว่าฮาคิมิจะยิงด้วยลูกนะี้แต่ว่าการต่อบอลแกนี้โคตรสุดอ่ะรุ่เลย,เลยผมยอมการต่อบอลแกมากเลยครับฮาคิมิเข้าซ้ายด้วยอ้าวพ่อปารามพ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 าม วันนี้เราต้องเอาบลอลเร็วขึ้นครับบูมานเก้สวยโอ้มันแล้วบอลไม่เข้าทางเราด้วยโอ้โหแล้วจ่ายทำไมไม่จ่ายมุนเซล่าลวะตอน์เรนต์มาแล้วดวกดาวมาคุณเดี๋ยวเดี๋ยวขอ,อเล่นก่อนเมื่อยแล้วเนี่ย <c oughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห <c oughs> เอาโดนมาโดนน่มาดีค <statistically> รับดีครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนอีกลูกไม่ได้นะโดนอีกลูกไม่ได้นะพอเลยพอเลยออื้เซฟเซฟเอาแล้วยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบเมสซี่มาสกุลเมสซี่เคลียร์ทิ้งมาเลยโอ้ สองคนแล้วสามประตูต่อสองโค่นหดเลยยอดไปทั้งดขอบคุณพี่ตังด้วยนะครับผมที่มาเล่นด้วยกันนะครับสุดยอดามากเลยพี่ผม,มยังยังต้องไปฝึกอีเกเยอะเลยการต่อบอลพี่โคตรโหดอะ่ะผมรุนมากเลยพุ่งตรงนี้ใจเต้นพุ่งปั๊บปั๊บเลยนะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามากันด้วยนะครับใครเพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดแชร์แล้วก็แล้วก็อะไรอีกวะมีมุกไหนอีกเล่นได้บ้างกดถูกใจกดถูกใจให้ด้วยนะครับเฮ้ยเฉียบ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแม์สุดมันในสตรีมนะครับผมซึ่งผมก็ต้องขอกราบขออภัยกันนะที่นี่ด้วยนะครับที่เสียงอาจจะดังเกินไปหน่อยหรืออาจจะเล่นะเยอะเกินไปหน่อยนะครับซึ่งยังไงครั้งหน้านะครับผมก็จะทําให้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกัน EP ีต่อไปนะครับถ้าหากว่าชอบการเอาการไลฟ์สตรีมแบบนี้มาลงให้ดูกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่า โอเคชอบนะครับถูกใจอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผมสําหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยกับไฮไลท์สวยๆจากแม์สุดมันที่เจอกับพี่ตังค์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบายบาย it felt so right we were so young we were so